สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายค่ะทุกคนค่ะวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทุกคนวันจันทร์เนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้นี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ ทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วนท่านไหนไม่ชอบก็ให้พิจารณาเลขเด็ดประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เผื่อชอบ เผื่อชอบก็ตาม เผื่อไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะใจจะพาทุกท่านมาดูวันที่ ยี่สิบห้า วันศุกร์ว่าเข้าหรือหลุดนะคะสำหรับหุ้นฮั่งเส็ง รอบเช้าวันที่ ยี่สิบห้า ใจให้เด่นหนึ่งและศูนย์ รอบบ่ายใจให้ห้าและสี่ มารอบเช้ามา ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า แปด นะคะ มาเด่นศูนย์ เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคน ศูนย์ หก หก ศูนย์ มาตกกลับเนาะพี่น้อง เด่นแยกมาศูนย์นะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันมาหกนะคะ รอบบ่ายใจให้ห้าและสี่มา ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า สาม วันนี้เข้าคู่ตัวเด่นแต่มาตัวกลับพี่น้อง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะคะ ทุกท่านแล้วก็ห้ามาสองเด้งนะคะ เข้าคู่ ห้า สาม สาม ห้า สำหรับเลขเด่นประจำวันรอบบ่ายมาหนึ่งนะคะ ทุกคนเลขหกหลุดนะคะ รุ่นต่อวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ทุกท่านค่ะสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ทุกท่านจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้นะคะ จะได้เด่นอยู่ที่สามและสองนะคะ รอบเช้า เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ สาม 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 สี่ สาม เจ็ด สาม หก สาม เก้า สาม แปด สองค่ะทุกคน สอง สาม สอง สี่ สอง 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 เจ็ด สอง ศูนย์ สอง แปด นะคะทุกคน เด่นรอบบ่ายค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สี่และสาม สี่นะคะทุกท่านค่ะ สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ศูนย์นะคะสามค่ะทุกคนสามสี่ สามสาม สามสอง สามเจ็ด สามห้า สามเก้านะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะมาดู คู่ตัวเด่นนะคะสามสองสี่สามวันนี้เลขสามเบิ้ลนะคะทุกคนถ้าท่านชอบเบิ้ลสามสามท่านตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนเผื่อชอบเนาะค่ะ คู่ตัวเด่นค่ะสามสองสี่สาม สามสามสามสี่สองสามสองสี่สี่กับสามรอบบ่ายสี่สอง สามสี่สามสามสามสองนะคะทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้ใจจะพาทุกคนมาดู เลข เด่นประจำวันนะคะแล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่นะคะเลขเด่นประจำวันเสาร์และวันจันทร์นะคะทุกคนอยู่ที่เจ็ด สองและเจ็ด เบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ดค่ะ สองกับเจ็ดสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบค่ะทุกท่านมาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่สามและสองเด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็นสาม สอง สาม เจ็ด ติดคู่ตัวเด่นสาม สอง สอง สาม สองค่ะสอง สอง สอง เจ็ดติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนสี่กับสามรอบบ่ายและ เป็น สี่ สอง สี่ เจ็ดนะคะทุกคนค่ะ ติดคู่ตัวเด่นสี่ สอง สอง สี่ สามค่ะสาม สอง สาม เจ็ดติดคู่ตัวเด่นสาม สอง สอง สาม นะคะพี่น้อง เป็นจังใดแน่เนาะพี่น้องค่ะมีคู่ใดมักบ่เนาะค่ะพี่น้องมักพี่น้องก็สามารถตามได้เด้อค่ะเด้อพี่น้องบ่มัก พี่น้องผ่านได้นะคะทุกคนค่ะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวันถ้าท่านไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางนะคะหุ้นฮั่งเส็งวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆกันสุขุทุกคนได้พี่น้องสวัสดีค่ะ